สวัสดีค่ะ กีกีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้เปิดทั้ง ธนาคารฝั่งอเมริกาแล้วก็ตลาดทองคำนะคะ แต่ว่าราคาทองคำยังเคลื่อนไหวไปไหนไม่ไกลเลยนะ จากเมื่อวานนะ โอเคมาดูกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนะ กรอบราคาที่ time frame daily ยังเป็นกรอบเดิมเมื่อวานนะคะ ด้านล่าง หนึ่งเก้าสองสี่จุดแปดสาม ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกเจ็ดจุดเจ็ดแปด นะ ตอนนี้แท่งราคา เอ่อ อยู่กึ่งๆจะชิดด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ วันนี้มีโอกาสไปทางไหน แรงซื้อแรงขายนั้นน้อยทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าภาพรวมแล้วแรงขายยังเยอะกว่าแรงซื้ออยู่นะคะสำหรับ time frame daily ก็เป็นทรงแบบ sideway วิ่งอยู่ในกรอบ ราคาของ time frame daily นะคะ วันนี้ความกว้างก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าจุด ไปดู time frame ย่อย สี่ ชั่วโมง time frame ย่อย สี่ ชั่วโมงเมื่อวานปรับกรอบใหม่ด้านบนนะ เมื่อวานเราลุ้นว่าจะปีน ห้าสาม ไหวหรือเปล่า ถ้าปีนไหวต้องไม่ยืน ห้าแปด นะ วันนี้ก็เซตเป็นกรอบด้านบนพอดีเลยที่ ห้าแปด นะคะ ยังขึ้นไปไม่ถึงแต่ว่ามุมมองโดยรวมของ time frame สี่ ชั่วโมงยังมีโอกาส test นะคะ หนึ่งเก้า ห้าแปด แท่งนี้ แท่ง สี่ ชั่วโมงแท่งนี้ดูมีแรงกดดันขาขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ากราฟ จะวิ่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ลุ้นกันนะคะ ว่าจะ test ตรงนี้แล้วผ่านหรือเปล่านะคะ ก็คือมุมมองรวมยังมีโอกาส test หนึ่งเก้าห้าแปด นะคะ แล้วก็ถ้าผ่านเนี่ยมีเลเวลต่อไปของ resistance สำคัญนะคะ ก็คือบริเวณ หนึ่งเก้าหกสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะ และวันนี้สุดยะสุดระยะข้างบนน่ะ สุดแค่เอ่อแถว หนึ่งเก้าหกห้า หรือเปล่านะเล็งแป๊บนึง แถว หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะวันนี้คือสุดระยะสวิงข้างบนนะคะ แต่ว่าบริเวณนี้ก็มี resistance สำคัญนะคะ แถวแถวราคา หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ อันนี้คือด้านบน ทีนี้มาดูด้านล่างนะ เพราะว่าเอ่อเป็นทรงว่ายังเป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่ แล้วก็ลุ้นว่า จะทดสอบด่านแรก ห้าแปด ด่านถัดมา หกเจ็ด แล้วปีนได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ <coughs> มาดู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะกำลังวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆระหว่าง หนึ่งเก้าห้าสาม กับ หนึ่งเก้าสี่หก นะ ก็กำลัง test resistance หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะกำลังจ่อจะไปต่อที่ หนึ่งเก้าห้าแปด ประมาณนี้นะคะ แต่กำลัง test resistance สำคัญก็ระมัดระวังการถอยกลับของราคาด้วยนะครับ โอเค แรงซื้อแรงขายก็น้อยทั้งคู่แหละ แต่ว่าดูแรงซื้อก็เริ่มมีเยอะนะที่ time frame เอช หนึ่ง สามสิบ สามสิบ นะคะ เพิ่งจะ test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ก็สัมพันธ์กับ Resistance หนึ่งเก้าห้าสาม ก็ลุ้นก่อนว่า test แล้วจะย้อนตัวกลับลงมาหรือเปล่า ถ้ามีการย้อนตัวลงมาของราคานะครับ ในกรณีที่จะขึ้นไป test หนึ่งเก้าห้าแปด ให้สำเร็จเนี่ย ถอยลงมาราคาไม่ควรหลุดบริเวณนี้นะทุกคน หนึ่งเก้าสี่สองจุดหกหก เนี่ย สี่สองหรือสี่เจ็ด หนึ่งเก้าสี่เจ็ดจุดหกหก ขอโทษครับ โอเค ถ้าถอยลงมานะครับ ไม่ควรหลุดบริเวณนี้นะ ในกรณีที่จะขึ้นไปใหม่ ถ้าหลุดบริเวณนี้เนี่ย เอ่อ เขามีสิทธิ์ที่จะลงไปข้างล่างนะจ๊ะ โอเค เห็นด่านทดสอบสำคัญแล้วล่ะเนาะว่าข้างล่างคือ หนึ่งเก้าสี่หก นะ ด้านบนก็คือปีน เอ่อ มีโอกาสปีนไป test หนึ่งเก้าห้าแปด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็ค support สำคัญด้านล่างนะคะ ถัดจาก หนึ่งเก้าสี่หก ถัดลงมาก็คือ หนึ่งเก้าสี่ห้า ที่เป็นกรอบล่างของ time frame สี่ชั่วโมง แล้วถ้าหลุดตรงนี้ลงมาได้นะครับ เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะครับ เลเวลแรกอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งเก้าสามเก้า นะ แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามหก นะคะ แต่ถัดลงไปข้างล่างนะก็คือกรอบล่างของ Daily ที่ หนึ่งเก้าสี่สอง นั่นเอง วันนี้ราคานะคะภาพรวมทำทรงวิ่ง sideway ติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีโอกาสขยายกรอบนะในช่วงข่าว วันนี้มีข่าวสำคัญอยู่นะช่วง สามทุ่มนะคะ เป็นการ testify ของ เอ่อ พาวเวลนะคะ ต่อสภาคองเกรสสหรัฐ อันนี้สำคัญเลยนะทุกคน นักลงทุนทั่วโลกจับตามองอยู่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการเทรดในช่วงนั้นด้วยนะคะ ราคาอาจจะผันผวนได้นั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย